สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เรากลับมาในเกม Zooba อีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลุย เจ้าค้างคาว HENRY นะฮะ ตัวแสบของเรา ป่ะ solo rank ครับ ตัวนี้ผมก็เวลประมาณ 11 นะฮะ ก็ HENRY มันมีความสามารถพิเศษตรงที่มันบินได้นะครับ มันบินแล้วมันดูดเลือดนะครับ แล้วมันไปเกาะมันก็ดูดเลือด แล้วก็สามารถ มีคลื่นอัลตราโซนิกนะฮะ <laughs> เห็นตัวที่มันซ่อนอยู่ในป่าได้นะครับ มันบอกว่า โกงสุดๆ นี่ฮะ พอเรากดไป ก็มีใช้ธนูใช้ปืนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็มี 33 ตัวนะครับ เดี๋ยวขอฟาร์ม item ก่อน เราจะเห็นตัวที่มันอยู่ในป่าในเขาหมดเลยนะฮะ เนี่ยครับเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ นี่เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะ เนี่ยครับเนี่ยครับเดี๋ยวเห็นไหม เรียบร้อยครับผม สู้กบไม่ได้ <laughs> แพ้ไปนะครับตาแรกโอ้โหที่ 14อ่ะเดี๋ยวลองดูหน่อยว่า ตัวไหนตึงๆบ้างครับ จริงๆมันเก่งนะครับแต่ผมเล่นกากเอง <laughs> โอเคไปอีกสักตาหนึ่งฮะ โอเคครับ อุ้ย เปิดมาไม่สวยเลยนะครับตรงนี้ เสียดายครับ เดี๋ยว ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ายิงปืนแล้วมันก็เบิ้ลธนู เล่นง่ายครับ อันนี้เกมนี้ผมก็เติมไปหลายตังค์กันนะ <laughs> เป็นเกมที่เติมนะครับ ปกติจะไม่ค่อยเติมเกมนะ เกมนี้อดไม่ได้ มันได้ตัวละครยากนะครับ ตัวนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับเจ้าฉลามนี่ผมก็ได้มาละ เติมมันมาเหมือนกันนะครับตอนหลัง เอาจริงๆแบบดูมันพุ่งนะฮะ งับฉลามไม่ชอบงับคุณนะฮะ เวล11ก็ตึงแล้วครับโหด นี่พี่เต่าเดี๋ยวดูนะครับ เราตายง่ายไปหน่อยนะฮะ ไม่โหดเลย นี่ skin ใหม่ เรียบร้อยครับเดี๋ยวดูฉลามนะครับฉลาม อ้าว ผมว่าฉลามนะครับน่าจะ top ได้ อาวุธในตำนานด้วย โอ้โหเป็นไงครับ เอาเข้าไปทำไมโอ้โหอย่างตึงนะฮะ จังหวะนี้ ทั้งพุ่งสไลด์แล้วก็ใช้หอกพุ่งนะครับ นี่เรามาดูตัวไหนกันเนี่ย <laughs> อ่ะอีกสักตาครับ จริงๆมันเก่งนะครับตัวเนี้ยโอ้โหผมเล่นซะแบบเสียทรงเลยนะครับมาเดี๋ยวทีม3คนบ้างครับเรา ลุย มาครับ3สหายมีนกฟลามิงโก้นะครับแล้วก็มีพี่เสือนะครับเดี๋ยว ล้อมครับล้อมครับโอ้โคตรซ่าเลย <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่น ล้อเล่นครับล้อเล่น เราอยู่กันใกล้กันเกินไปนะผมว่าฟลามิงโก้เขา ตึงจัดเลยฮะเนี่ย ถ้าเสือเขาบวกกับผมก็เข้าบวกได้เลยนะฮะ ผมฟาร์มของกัน ฟาร์มของก่อนนะครับฟาร์มของก่อนใจเย็นๆเพื่อน กลับหาเพื่อนครับ รวมกันเราอยู่เฮ้ยเพื่อนไปโดนอะไรมา <laughs> เข้าไปตึงมาแน่เลยฮะเนี่ย
มา หมา ใจมา
เวลาเล่นก็ดูเพื่อนด้วยนะครับเล่นทีม เดี๋ยวนะ โอ้โหแพนด้า13นะครับเดี๋ยวก่อนถอยกันครับ ขอแค่แบบเจอคนที่พอเล่นเป็นก็โอเคแล้ว เสือไปไหนเสือเดี๋ยวตาย เดี๋ยวเนี่ยเขาเรียกเดินคู่นะครับ เรียกเดินคู่นะครับพยายามดูด้วยนะครับ ได้หอกทองมา เฮ้ย เป็นเรื่องแล้ว โอ้ยโดนผมครับ เก็บเก็บ เก็บ บวกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วโอ้ยลืมดู ถอยกันเพื่อน ถอยกันเพื่อน เราไม่ได้ไอ้นี่เลยนะครับตอนเนี้ย กล่องพยาบาล เพื่อนแดงนะครับเพื่อนบาดเจ็บ เพื่อนเจ็บครับเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บโว้นะครับทุกคน โอ้โห เรียบร้อยนะฮะ สนุกนะครับเกมนี้ใครชอบเล่นก็มันมีโหมดใหม่ด้วยแล้วมันก็อัพตัวอยู่เรื่อยเลยนะครับ มันเดี๋ยวดูตัวละครครับตอนนี้มันอัพเยอะมาก ตอนแรกผมนึกว่าแบบไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ เนี่ยครับดูตัวละครแล้วก็ skin นะครับเยอะมาก สนุกครับสนุกเกมนี้ Zooba นี่ตัวใหม่ พี่แซกนะครับเป็นแรดนะครับ แล้วก็โหมดมีโหมด deathmatch นะครับไปเดี๋ยวลองดู deathmatch กันสักตานะฮะก่อนจะปิดคลิปนี้ไป นี่ครับ deathmatch ของเรา MVP ได้13นะครับ ฝั่งละ7ตัว ไปฟาร์มของก่อนครับอันดับแรก งับเขาให้โอ้ยสวยนะครับตัวนี้ธนูทอง สวยครับผม deathmatch มีเวลาก็เกิดขึ้นได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเกิดมา item มันก็จะหายไปนะครับ นี่โหธนูทองเนี้ย จุ๊บเข้าให้เอากล่องพยาบาลดีกว่า ครับผม โอ้ยระเบิดทอง จุ๊บโอ้โห เล่นมายังไม่ชนะเลยนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับมันจะเห็นพวกเงาพวกอะไรเงี้ย จุ๊บทีนึง จุ๊บทีนึงเฮ้ย โอ้โหเสียดายมากเลยนะครับ เสียดายจริงๆโอ้ได้ธนูทอง ที่จะวิ่งไปจุ๊บเขาโดนเขาหันมาข่วนหน้านะฮะ <laughs> พระเจ้า สกอร์อยู่ที่เอ้ยไม่มีใครฆ่ากันเลยเหรอเนี่ย มีแต่เรา โอ้ย มันวิ่งไปผ่านเราทำไมครับเนี่ย โอ้โหเนี่ยให้ตัวนี้ยืนชนนะครับ เฮ้ย โอ้ยตัวบางมาอยู่แถวหน้านะฮะ นี่เป็นเกมที่แบบแย่ที่สุดเลย เขาบุกขึ้นฐานเรานะฮะเดี๋ยวก่อนนะ2-5ครับสกอร์เฮ้ย อย่า ระเบิดทองเราไม่อยากได้อ่ะเราไม่ใช้ระเบิดเก็บไม่ได้ด้วยนะครับ ฝั่งตรงข้ามเล่นเป็นนะครับ แบบเดินกันเป็นกลุ่มเลย ฟาร์มของก่อนนะครับให้เพื่อนบวกไปก่อนมีเวลาอีก1 นาที 14 วิ อ้าวได้ธนูทองคืนมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมไปรอที่ฐานนะครับเพราะถ้ามันเกิดมันจะอ่อนแอนะครับ เดี๋ยวผมรอโดยที่ฐาน เฮ้ย ไม่ใช่แล้วทำไมมันกลับมาหมดแล้วนะ สกอร์ตอนนี้ตาม 173 แล้วมันแอบกระตุกนิดๆเลย เฮ้อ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  ผมก็ไม่กล้าเข้าตัวนี้มันยิงใกล้นะครับ โอเคลูก58 58โอ้โหมันจะแพ้เพราะเราด้วยนะครับ โอ้ย โอเคนะครับก็ลองมาโหลดเล่นกันดูนะครับผมเกมนี้ครับ ครับผมสนุกดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสำหรับ HENRY ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับลอง จริงๆจริงๆคนเล่นเก่งๆ pro player เก่งจริงนะครับตัวเนี้ย <laughs> ผม บ๊ายบายครับ